อยากกินไอติมมันหนูทำให้พ่อกินหน่อยสิ
นี่ค่ะ
ให้พ่อกินนะเจะทำให้พ่อกินนะลูกโอ้ขอบคุณค่ะโอ้โห น่ากินจังเลย น่ากินจังเลย เท่าไหร่คะ
เดินหมดเลยเดินหมดเลย
ค่ะเท่าไหร่คะแม่ค้า ยี่สิบบาทเหรอคะ ค่ะเดี๋ยวพ่อกินหมดเลยนะลูกนะ โอ้ยอร่อยจังเลยอาจ่ายตังค่าจ่ายตัง อ่ะแม่ค้าคิดตังลูกคิดตัง ลุกเท่าไหร่คะ โอ้ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมโอ้ยเปิดไม่ออก โอ้ยเปิดไม่ออกแล้ว ออกได้ไหมออกได้ไหมเอาเปิดไม่ออกแล้วลูก โอ้ ไม่ออกแล้วใช่ไหม กดไม่ออกแล้วค่ะ ตังเต็มแล้วค่ะตังเต็มแล้วตังเต็มแล้วไม่ออกแล้ว ไม่ออกแล้วลูก ไม่ออกแล้ว ออกไหมไม่ออกแล้วนะอ๋อนี่ไงออกมาแล้วค่ะโอ้โหมีตังเยอะไหมอ่ะ <laughs> มีตังเยอะไหมคะ ไม่มีตังเลยใช่ไหม
เอาลองลองค่ะ เอามาจากค่ะ
อ่ะตังค่ะอ่ะ โอเคอ่ะเก็บตังค่ะเก็บตังก่อนค่ะโอเค โอเค เจจะเปิดเหรอคะอันนี้ค่ะตัวนี้ค่ะลูกตัวนี้ค่ะใช่เห็นไหม
ถ้าเราฟังอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ออกไหมออกไหมกดตัวนี้ค่ะลูกปุ่มตัวนี้ค่ะ ใช่เห็นไหมออกมาเลย <laughs> เอาแม่ค้าไม่ขายไอติมแล้วเหรอคะ <laughs> แม่ค้าไม่ขายไอติมแล้วใช่ไหม โอ้โหไอติมเยอะจังเลยอ่ะ พ่ออยากกินไอติมอีกแล้ว
แบบนี้นะ
ค่ะค่ะ ไอติมมันอยู่ฝั่งนี้ไงลูกฝั่งนี้ก็มีลูกเอาไป ไอติมเข้าไปเลย อ่ะเข้าไปเลยค่ะจะให้พ่อกินอะไรคะ พ่ออยากกินไอติมมาเยอะๆเลย อยากกินเค้กอะลูกอยากกินขนมปังด้วย ค่ะ อันนั้นโดนัท อันนั้นคืออะไรคะอันนั้นโดนัทลูก อร่อยไหมคะ เนี่ยพ่ออยากกินอันเนี้ยกินได้ไหมให้พ่อกินไหม อันเนี้ยให้พ่อกินไหมเนี่ยอร่อยนะ อร่อยมากเลยใช่ไหม เนี่ยเนี่ยโดนัทนะโดนัทโดนัทค่ะเดี๋ยวนะโหน่ากินมากเลยใช่ไหม
ก็จะให้เดี๋ยว
โอเค โอ้โหอีลักเยอะแยะเลยอ่ะ ใช่อีลักอันนี้อีลักอันนี้อีลักแล้วก็มีเสือ มีแพนด้าใช่ไหมลูก มีแพนด้า อ่ะนับนับดูสิลูกเตียมีแพนด้ามีกี่ตัวลูกมีแพนด้ามีเยอะไหม มีแพนด้าเยอะไหม มีแพนด้า โอ้โห มีแพนด้าเยอะไหมมีแพนด้าแนะนำให้พ่อดูหน่อยสิเนี่ย เออ ค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะเอาค่ะลูก เอา